อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับ อันนี้ก็ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับสิเอามาบอกครับ อ่ะมีปืนแบบนี้ครับ เติมลมได้บ่ครับ เชื่อว่าหลายคนบ่ทันรู้นะครับนี่ ใส่ปืนแบบนี้เติมลมได้บ่ มีคนอยากลองบ่ครับ นี่ ยางอ่อนครับ เกือบหัว เอาผู้ได้เติมเขานะครับนี่ มันสิเติมเขาบ่ กะ เฮ็ดให้เบิ่งสำหรับคนบ่รู้นะครับ นี่ มันสิเติมลมเข้าบ่ นี่ครับ แบบนี้มันบ่เข้าครับบ่เข้าแถมลมออกครับ เพราะว่าปลายปืนมันไปดัน มันไปดันสอนครับ แต่แบบนี้ครับ เอาผ้ารอง นี่ให้มันกดจุกครับ อืมเข้าแล้ว อืมเอาแข็งเท่าใดก็ได้ครับบ่ต้องมีหัวเติมลมก็ได้ครับ นี่ แข็งแล้วนี่ อืมเรียบร้อยครับ แข็ง แข็งปุก กะตะกี้สมัยอยู่โรงงานก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ แต่มันบ่มีผ้าไปกดจุก มันก็บ่ได้ครับผ้ากดจุกแล้วก็ ผ้ามันสิกันลมรั่วออกนอกจุกบ่ได้ครับ กะลองลองเฮ็ดเบิ่งครับไผเซียนไผรู้แล้วก็อยู่ซื่อคือแขวเทิงครับ อันนี้บอกเฉพาะคนบ่รู้ เนาะ เว้าสู่ฟังซื่อๆแชร์ประสบการณ์นิดๆหน่อยๆครับนี่เอา เอาส่ำนี้นะครับพอเป็นยากระใส